สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง
สบายดีพี่น้อง
พบกันแล้วกับช่องบ่าวขวัญปะลุงเอ้ย
กินข้าวกันเด้ อ
มาเบิ่งเมนูกันเลยอีหยังอันนี้วะ
หอย
ป๊าดย่าง
จามหอย
ย่างหัวหอยเชอรี่ปะลุงเอ้ย
เห็ดจาม
จามน้องมวยว่าจามหอยเชอรี่ แล้วก็ตามไปด้วยปิ้งปลาปะลุงเอ้ย ปิ้งปลา
ปลากระเละ มันหอย
แล้วก็ ก้อยหอยปะลุงเอ้ยอันนี้คือสิแม่นแจ่วพริกดิบที่ขาดบ่ได้ก็คือแจ่วพริกดิบนี่แหละ โดยรวมๆแล้วปะลุงน้องว่าพิเศษหยังปะลุงมาเบิ่งกันบัด
ว่าเออ กิน ว่า
ป๊าดอีสังอะนะ ป๊าดเพิ่นเฮ็ดหยังปะลุง
ลวกน้ำหวาน
<laughs> ยายฮู้เลยลวดน้ำหวานว่าซั่น นี่แหละปะลุงเอ้ย หอยเชอรี่ มากินข้าวนำกันปะลุงเอ้ย
สบายดี
สวัสดีปะ
บัดนี้
พี่น้อง
ลุง
หม่องทุกบ่อนกินข้าวนำกันเด้
กินข้าวแลงนำกันเด้อ
อ <coughs> กินกับหมังหอย
เริ่มกินข้าวกันเลยปะลุงบัด
เกี่ยวกับตัวนี้
ไปน้องมวยเจ้า ไปสนามกัน ก่อนฮักนี่บ่ สบายดีปะลุงสบายดี กินข้าวนำกันปะลุงเอ้ย กินข้าวแลงนำกัน หัวหอย ป๊าดน้องมวย หัวหอยเชอรี่ปะลุงเอ้ย อื้อหือ ครับครับครับ
มันหอนอยู่
อืม
บ่กรอบ
ยายเพิ่นหากะมาปะลุงเอ้ย มาแต่เฮือนแม่ใหญ่ล้วนพู้นแหละ มื้อนี้เป็นมื้อหยังยาย
เป็นมือแจก
มื้อแจกแม่ใหญ่ล้วน
แจกไม่ใหญ่ลวด
กองบุญหกกองบ่ได้เนาะ
ของบุญหกกองเดี๋ยวไปแต่งน้ำเพิ่น
หกกองก็มีแต่ลูกแต่หลานนั่นแหละเฮ็ดให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นมีคนฮักคนแพงหลายปะลุงเอ้ยคนหลายขนาดเลย
หมูสองโต
หมูสองตัวบ่
อืม
อืม ใหญ่ก็อิ่มนะปะลุงเอ้ย ยับเข้ามายาย
ขอบคุณค่ะ
ชิมเบิ่งเมนูก้อยหอยมึงดูปะลุงเอ้ย ก้อยหอยหัว ก้อยหัวหอยเชอรี่ ตำใส่ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นแซ่บ
คนร้ายเลยไหมคะ
หากิน
อิ่มนะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นนั้น ว่าง่ายคือ ยังแม่ใหญ่
ไปเขาชินถ้ำน้ำเพลิน
ก็ว่าไผก็ไปเข้าชินธรรมนำเพิ่นปะลุงเอ้ยคือว่าเพิ่นใหญ่กว่าหมู่
นี่แต่ ลูกเต้าแล้วไม่ป่วย
เป็นหัวหน้าทำ ทำธรรมดานี่แล้ว
เพิ่นเป็นหัวหน้าธรรมปะลุงเอ้ย
ไปปัวละเพิ่นตะกี้ เลยไปเขาน้ำเพลิน
พอดีลูก ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลายก็เลยมากันหลายมื้อนี้ก็หลาย
มันเป็นหมอเป่าหมอพล ถูกแล้วมันว่าคำดอกปัวกับ
ถ้าผู้ใดขออนุญาตนะปะลุงเอ้ย ผู้ใด ผีเฮ็ดบ่หรือว่าโดนของมานี่ ได้ปะลุงไปป่วนเพิ่นนี่เศร้า
เป็นเรื่องเชื่อของบุคคล
ความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าเป็น ญาติเจ้าของนี่บ่เศร้าปะลุงเอ้ยป่วนอะไรก็บ่เศร้า
วิทยาศาสตร์ก็เจ้าเสือนำผู้เสือ เอาไสยศาสตร์
ความเชื่อส่วนบุคคลปะลุงเอ้ย ว่าแต่เฮาคนเดียวเขาปะลุง
เขาเบิด
เขาเบิด ตำรวจทหาร หรือว่านายครูบ่ ฮอด เจ้าเมืองเนาะ เพิ่นก็ยัง
ก็ยังมา
ก็ยังเงินมาปัวนำปะลุงเอ้ย แบบว่าเพิ่นก็เคยมาปัวปะลุง ถือว่าเพิ่นนี่ก็
ตักเอาหมอ
แล้ว
มันจะเบิดอะไร
ก็ถือว่าเพิ่นนี่ก็ดีหลายเติบปะลุงเอ้ย เพิ่นก็ปัวไปลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลายหลาย ว่าแต่ในบ้านเฮา ตำรวจบ่อิหยังบ่เพิ่นก็มาเข้ากันหลายปะลุงเอ้ย
จะหลับบ่ครับ
บางคนก็ สมมุติเนาะ
บัวดีแล้วก็ออกน้ำกัน
ย้าน เออปัวดีแล้วก็ออก
บอกเป็นทำไมเนาะ
เชื่อแน่บ่เชื่อแน่
แม่นความเชื่อส่วนบุคคลปะลุงเอ้ย แซ่บขนาดปะลุงเอ้ย
ก็กิน
เริ่มกินกันต่อเลยปะลุงเอ้ย น้องมวยกับยายบุญรอดบาดนี้ แม่น แม่นย่ากับลูกไผ่ ปะทะกันปะลุง
มันแสบอยู่เนี่ย มันก็แสบอยู่ มันขนาดเหลือรุดบ่ น้ำรุด น้ำรุด
น้องว่าขี้มันก็ความแล้วปะลุงเอ้ยกำลังเฮียนความเนาะ
ความแต่หัวมันรวยนักกด
หนักก้น
มีปลาใครบ่ขาด
ใส่น้องมวยปิ่นมาด้วย คายบ่ขาด มาเบิ่งนำกันดีๆปะลุงเอ้ยว่ามันสิเป็นหยัง
มันอยากเละ
อ้าเถอะ
เลยบ่สุก
หัวหอยเหลืออันเดียวปะลุงเอ้ย ไปได้น้องมวยรสชาติ
หวานหวานปะลุง
หวานๆแซ่บ พอมาวันนี้ก็สมาพักควันแล้วปะลุงเฮาก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่าเด้อปะลุงเด้อ จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี